โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของโจรสลัดนั่นเองคุณผู้ชม ไม่รู้คนอื่นเรียกไงกูเรียกเกมโจรสลัดนั่นแหละจานปะไม่พูดปั๊บกลับไปรุยกันเลยกันเลยจวด <laughs> แปลกๆหูเด้ ไปลุยกันเลยไปกันละ กูเลยอยากชอบอ่ะ แล้วแต่วันแล้วแหละจานแล้วแต่อารมณ์เหมือนตรงนี้ นะประเทศมาแล้วผู้ชมใครที่คอมเมนต์บอกเกมโจรสลัดหญิงมาก็ประเทศมาแล้วนะครับก็ <laughs> ตามภาพกันแล้วกันคือ ไม่ได้เอาลงหรอกแต่ว่าแบบอ่ะโอเคกำไรมานิดหน่อยแต่ก็ยังดีกว่ากำไรนะก็บอกไว้ก่อนนะครับอ้าวก่อนจะรับชมคลิปนะครับไม่ได้นำไปทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อไป เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่มีซื้อฟรีเกมนะผู้ชมใครที่อยากเล่นฟรีเกมก็มีอย่างเดียวผู้ชมทำใจ <laughs> อดทนรอแล้วกันนะครับเกมในลักษณะนี้คือ ที่ผมเล่นมามีแค่2เกมนะ ที่ทำให้รู้สึกว่า ตื่นเต้นได้ ก็มีเกมนี้แล้วก็มีเกมมวยไทยผู้ชมนะครับ ที่เหลือไม่ต้องพูดถึงหรอกเกมไหนที่ไม่ค่อยเล่นก็ไม่ต้องมาถามหามันมาก สภาพอ่ะเกมไหนที่เคยได้หนักๆส่วนมากผมก็จะย้ำอยู่แค่เกมนั้นแหละผู้ชมเอ้ยนะครับเกมไหนที่ไม่เคยได้หรือเข้าที่อะไรมันก็ผิดหวังตลอดก็ มันก็จะเป็นการ เริ่มจากดองก็จะเป็นการแบนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่า ถ้าพูดถึงเกมกัปตันนะผู้ชมผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลามันจ่ายอ่ะ ไอตัวคูณมันไม่ได้แพงมากนะตัวคูณคือไม่ได้แพงมากแต่ตัวจ่ายมันแพงนะครับถ้ามันติดไฟเอามาขายก็คือ เรียงต่อกัน5แถวคุณผู้ชมถ้ามันไปโดนตัวแพงสุดอีกอย่างตัวกัปตันอะไรเงี้ยผู้ชมเฮ้ยกูบอกเลยบันเทิงเรื่องไส้ คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน ไงการันตี แต่ถ้ามึงเจ๊งขึ้นมากูบอก <laughs> ผสมก็โมไว้หลายเลยจ้ะ โมไว้เยอะๆนะโมไว้เยอะพอแบบ ปิดเกมมา หมดตูดทำไง สภาพนะครับเราไม่ได้เข้านานแล้วแหละนะครับนานๆเล่นทีแต่ก็ถ้าจำไม่ผิดล่าสุดที่เล่นก็ รู้สึกว่ามันไม่เข้าฟรีเกมเลยนะเนี่ย เหมือนแมปเลยปะ ติดไฟเอาเบอร์ใครผู้ชม แต่มันตัวถูกไปหน่อยนะมันตัวถูกไปหน่อย ไม่เป็นไรนะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารว่ะ มันต้องโดนสักบ้างแหละ ก็บ้าดิ ของแท้ ก็มีเกมอะไรดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยครับผู้ชมนะขอบคุณมากสำหรับทุกคอมเมนต์เลยนะที่คอมเมนต์เข้ามาอยากเห็นเกมอันนั้นอยากเล่นเกมอันนี้หรือคอมเมนต์บอกเกมนั้นมาเกมนี้มาขอบคุณมากนะครับอยู่ด้วยกันอย่างนี้เป็นนานๆแล้วกันผู้ชมนะครับอยากให้เห็นแชร์ประสบการณ์อย่างนี้แหละนะอย่างน้อยๆคนที่เข้ามาอ่านนะ ไม่ต้องถึงกับคนที่เข้ามาอ่านอย่างน้อยผมเข้าไปอ่านนะ ผมก็จะได้มีกำลังใจว่าอ๋อเกมนี้มันมานะเกมนี้มีคนเคยได้พันเท่าอะไรประมาณนี้ผู้ชมผมพูดอยู่ประมาณ 2-3 คลิปแล้วนะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับก็ คอมเมนต์อย่างนี้คอมเมนต์ได้เลยนะครับจะด่าจะเดืออะไรก็เรียนเชิญครับ <laughs> ด่ามาด่ากลับนะอย่าลืม สภาพ โดนไปหลายคนแล้วมั้งที่แบบ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้วผู้ชมส่วนมากจะเป็นช่วงใหม่ๆนะ ช่วงที่แบบผมมารับช่องแอดแดนใหม่ๆก็โดนด่าบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ดัดเสียงบ้างอะไรต่างๆนะยิ่งเสียงผมไม่ได้ดัดนะ <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้ของมันตั้งแต่ไหนแต่ไรโอ้ลูกเพ่ ก็คนมันจะพูดนะเนาะเพี้ยน แล้วไหนฟรีเกมอ่ะ โอ้โห PG นี้ช่วงนี้ผมพูดอย่างหนึ่งนะผมยอมรับอย่างหนึ่ง PG ช่วงนี้คือ มันตึงชิบหาย PG ช่วงนี้มันตึงชิบหายตึงแบบชิบหายแต่ป่วงกันนะเพี้ยน ของแท้ เคยเล่นแบบ PG ที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากขนาดนี้ นะแต่พอมาเจอจังหวะที่มันค่อนข้างยากนิดหนึ่งไม่ว่าจะ เมื่อก่อนแค่คิดไปเองนะคือว่า bet แพงมันยากมากนู่นนี่นะทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะผู้ชม bet ถูกก็ยากเหมือนกันวู้พี่เก็บ โอ้ย <laughs> ฟรีเกมแรกครับ ทำใจรอไว้เลยเพี้ยน ถ้ามันจ่ายปาฏิหาริย์ลูกเพ่ เป็นเกมหนึ่งที่วายออกยากนะ เป็นเกมหนึ่งที่วายออกยาก จนบางครั้งผมรู้สึกว่าไอ้เกมนี้ มันมีวายหรือเปล่าวะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเลยนะ นานๆจะเข้ามาทีหนึ่ง ปั๊บเอบาสวยยาปราแปด แล้วก็ไม่มีตัวจ่ายต่อครับ เอาเดี๋ยว ชัดเจนครับเจ๋งเป็นเสง โอ้ยสำหรับกำไรตัวเอง โอ้ลูกเป้ เกินไปอยู่นะบางทีอ่ะ เอาแน่นอนอะไรไม่ได้ผู้ชมนะ ผมว่าคงต้องได้กลับไปเล่น bet บาท bet 2 บาทแล้วป่ะจ้า อุ้ย โอ้จากลูกพูดแล้วไหวละ จากที่เธอสาธุพุทธังอรัตนังธรรมังอรัตนังสังฆังอรัตนัง บึ้มบัมสับเบี้ย ถ้ามันจ่ายก็ดีไปเดี๋ยวดิ ถ้ามันไม่จ่ายก็ <laughs> ทำใจ หงอยไปดิน้อง ปั๊บนั่นแหละจะที่มาสวยยาประแปดแบบแถวแรกไม่ลงเลย นะไปต่อได้สักหน่อยป่ะ ไอตัวที่มันไม่ค่อยแพงนะแต่ที่มันจะจ่ายเว้ยผู้ชม โอ้เดี๋ยว เอแถวสองลงบ่ ฮะ ชัดเจนไม้สองมันก็แจกเป็นเสกเหมือนกันนั่นแหละ แล้วมันจะเข้ามาทำมะเขืออะไรวะกูถามจริงเถอะ เพี้ยน หรือว่ายังไงมันต้องกระตุ้นด้วยกันเพิ่ม bet อย่างเงี้ย หรือว่าการลด bet อย่างเงี้ยเหรอเพี้ยน โอ้ไอ้ทิศ ดีๆเถอะ ให้มันดีแบบเอ้ยวันนี้เมื่อวานดีนะอะไรประมาณนี้วันนี้ขอแบบดีๆได้ไหมจานเพี้ยน <laughs> บุรียังชอบเลยแต่ละวันหนึ่งวันพันเหตุการณ์อะ เดี๋ยวก็ไม่จ่ายบ้างเดี๋ยวก็เข้า free game ไม่จ่ายบ้างหรือก็ไม่เข้า free game เลยหรือแบบเดี๋ยวก็สักพักเน็ตหลุดสักพักค้าง บุรียังชอบ ดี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  ดีก็บอกว่าดีแหละ ไม่มีตัวจ่าย39หมุน แถวแรกไม่มา การที่เล่นเกมนี้ต้องทำใจนิดนึงนะผู้ชม ด้วยความที่มันเป็นเกมที่มันไม่ได้มีอะไรมากมายครับรอแค่เข้า free game เท่านั้นเลยไม่ได้มีฟีเจอร์พิเศษไม่ได้มีแบบ นู่นนี่นั่นเข้ามาหมุนเข้ามาจ่ายแล้วจ่ายเลยไม่จ่ายก็แล้วเลยคุณผู้ชม มันไม่ได้เขาเรียกมันมีภาษาเรียกอยู่ผมจำไม่ได้ คือมันจะเป็นการหมุนลงทีเดียวนะจ่ายไม่จ่ายก็ มันจะไม่มีแบบตัวอื่นตกลงมาแล้วก็จ่ายเพิ่มอะไรแบบยกเว้นจะใช่ไหมมีไหม มีดิ มี อ่ะกูพูดอะไรวะเนี่ย สภาพกูเรียกกูเนี่ยเพี้ยน ขอประทานอภัยในข้อมูลที่ ไม่ตรงกัน <laughs> ช่วงนี้แม่งหลงๆลืมๆเกมอะไรนะกูยกตัวอย่างเกมอะไรวะ มันมีสองรูปแบบใช่ป่ะที่แบบ เรียกว่าอะไรหมุนแล้วจ่ายแล้วจ่ายเลยไม่มีตกลงมาอะไรวะจับไปเถอะจับไป กูเริ่มมั่วแล้ว กูเริ่มมั่วแล้ว โอ้สภาพ มันมีแหละแต่จำไม่ได้ อยากจะพูดอะไรก็โอ้ไปเรื่อยช่วงนี้ ดีๆลูกเพ่นี่เป็นอีกเกมนึงนะ ที่ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเล่นที่ไม่ใช่ยุคนี้นะ ยุคก่อนๆที่เล่นน่ะแล้วผมรู้สึกว่า เป็นอีกเกมที่ผมว่าจ่ายหนักอีกเกมนึง ไม่ต่างจากมวยไทยนะ แต่มันไม่ใช่แบบเนี้ยอุ้ย สัก 5,000 ไป ไม่ได้ขออะไรมากหรอกเพี้ยน 5,000 ก็ยังดีน้อง ภาพเข็มทิศมาแม่มแถว3ไม่ลง แล้วมันก็ทะลึ่งบ้องไปลงแถวแรก โอ้ยกูเลยยังเชื่อเลยว่าพีจี มันตึงเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะทุกวันนี้ วิกฤตยายนงนะ โอ้ยเดี๋ยว เอทสองไม่ลงเป็นเค ชัดเจนครับแจ้งเป็นเสียงลาดเปอร์เซ็นต์นั่นปะไหล <laughs> ชีวิตดีๆ มีเกม3รอบรวมกันไม่ถึงพัน กูเลยยังชอบ ดีดีดี ดีแหละ ก็ถามเรื่องคุ้มไหมอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน ก็พิจารณากันเอาแล้วกันผู้ชม คุ้มหรือเปล่าใช่ไหม คือเราหมุนๆถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะจะ bet ถูก bet แพงก็หนีเถอะครับหนีไปเล่นเกมอื่นเถอะ ไม่งั้นเกมอื่นไม่ไหวก็หนีไปเล่นค่ายอื่นเถอะนะถ้าค่ายอื่นยังไม่ไหวมันก็รวมๆกันก็ไปยัดใส่บาคาร่าทีเดียว แค่นั้นแหละแล้วก็ปัดดากหนีแม่บ้าน สภาพ อย่าไปฝืนตัวเองให้มากนะผู้ชมนะครับอย่าไปฝืนธรรมชาติอย่าไปฝืนความรู้สึกตัวเอง บางทีมันโกหกตัวเองหลอกตัวเองมันจะจ่ายมันจะจ่ายมันจะจ่าย ล้างสมองตัวเองอยู่ มันจะจ่ายมันต้องจ่ายอีกมันจ่ายแล้วนะแต่ผมว่ามันต้องจ่ายแพงกว่านี้ถ้าขนาดไป40ขนาดนี้แล้วเบ็ด400จะขนาดไหนยัดไปทีเดียวผู้ชมเอ้ยเรียบร้อยฮะ เก่ง <laughs> มันมีอย่างนี้มันมีอย่างนี้ประสบการณ์ตรงแหละ จริงๆหนึ่งเกมเนี่ยผมว่ามันจ่ายแน่นอนอยู่แล้ว นิดนึง ขึ้นอยู่แค่ว่าจะจ่ายถูกจ่ายแพงแค่ไหนมันจะมีบางจังหวะแหละมันจะมีบางจังหวะบางทีอาจจะมี big win แค่รอบเดียวที่เหลือก็ ไม่รู้ ที่เหลือก็ไม่รู้
มันจังหอมฉุย
ตามนั้นแล้วกันผู้ชมนะครับพิจารณาได้แล้วก็ไปต่อได้นะที่แบบแต่ถ้าเราเอาความแบบ เอาอารมณ์ไปที่ตั้ง สักพักหนึ่งมึงหมดแน่ มันต้องห่วงเพี้ยน ไม่นานหรอกกูบอกไว้ก่อน นี่เป็นไง ไลโค้ดเป็นไงไลโค้ดของแท้32หมุนครับ ปั๊บ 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 มีแถวสอง ทำไมไหลนอกช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นวะจาน เป็นอีกเกมที่รู้สึกว่าไหลนอกไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะ ไม่ใช่ว่าไหลนอกแบบดีขนาด กูแทบไม่เห็น บิ๊กวินกันเดี๋ยว โอ้แล้วทำไมมันตึงได้ขนาดนั้นวะจาน ดีๆลูกเพ่ นานาเขาเล่นทีมมันต้องดีแล้วมั้ง นานาเขาเล่นทีหนึ่งมันต้องดีแล้วบอเพี้ยน โย่ ไม่มีแต่จ่ายครับหมุนท้าย ควรหยุดสอนเพราะแค่นี้ว่าจะ สภาพแต่ละเกมเอาคู่ใจเป็น50จบ ไปแค่นั้นแหละ แล้วจะตะโกนทำไมวะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเริ่มมีน้ำโหแล้วนะผู้ชมช่วงเนี้ย เริ่มมีน้ำโหแล้วเริ่มมีแบบอารมณ์เริ่มมีแบบอารมณ์ร่วม กูเลยอยากจอบ เพราะมันตึงอ่ะทำไงอ่ะแต่ละเกม PG หลายคนแนะนำมาก็ดีนะผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ที่คอมเมนต์แนะนำมาคือไปเล่นแต่ส่วนมากผมจะเป็นการ test ด้วยทุนน้อยก่อนนะครับทุน1,000ทุน500อะไรเงี้ยผู้ชมหมุนแบบกด auto 70-80หมุน 2-3 รอบอะไรเงี้ยก็ดูถูกอ๋อตรงเหมือนจะมานะก็โอเคเติมยัดเข้าไปอีกผู้ชมนะครับ ถามว่ายากไหมก็ วันนี้ทรงดีนะผู้ชม เกมวันนี้ทรงดีนะแต่เป็นทุนน้อยซะมากกว่านะครับทุนกลางๆอย่าง bet 30 40 50เนี่ยผมถือว่าเป็นทุนกลางนะไม่เกิน70เนี่ย หรือว่าแบบ100คือผมว่าแบบมันก็ยังตึงๆอยู่เนี่ยแต่ว่า bet แต่ว่าทุนน้อยผมว่าโอเค bet น้อยๆนะ bet 2 bet 3 bet 5อะไรเงี้ยผู้ชมถ้าใครชอบแบบความ อ่ะ คนใส่ <laughs> ถ้าใครแบบชอบความแบบหนุกหนานเฮฮาตื่นเต้นอะไรเงี้ยหมุนไปกินเหล้าไป ก็แนะนำ bet 2 บาท3 บาทผู้ชม มันกว่านี้เยอะ จะไม่ได้เห็นหรอกเหตุการณ์แบบเนี่ย จ่ายห่างกันอย่างเงี้ย ประมาณแบบจ่ายรอบแรก อยู่ที่เชียงรายจ่ายรอบสองนู่นปาจีน สภาพ เพราะนั่นแหละผู้ชม พิจารณาดูเอาแล้วกัน ส่วนนี้ไม่สุขกูนอนไม่หลับยัน จริงๆก็หลอกตัวเองอีกระบบหนึ่งเหมือนกันถ้าไม่ได้เล่นนอนไม่หลับอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ขอได้ดู อย่างน้อยก็ค่อยขอได้แบบเข้าไปในยูทหน่อยก็ยังดีสุดท้ายมันก็ทนมาได้ โอ้ลูกแพะปีเกม ว่ะ กูนึกขึ้นได้แล้วว่ะจาน เคยบอกไปแล้วดิ บอกว่าเกมหนึ่งให้เข้า3ฟรีเกม อ่ะแล้วมันทะลึ่งเข้ารวดเดียวจบเลย เอ้า สภาพ เดี๋ยวจำได้ว่ะเคยบอกให้มันเข้าจ่ายฟรีเกมที่เหลือจ่ายไม่จ่ายขึ้นอยู่กับแต้มบุญ เอาจริงดิ เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แหละ ไม่ใช่นี่หมายความว่าผมไม่เชื่อนะ บังเอิญ แหละ สงครามยังไม่จบแต่เพิ่งน้ำศพทหารไปจมเนี่ยเลยอีกตั้ง 5,000 เนี่ยจะไปไว้ไหน ว่ามันไม่จบแค่เกมนี้หรอกวันเนี้ย มันต้องมีอีก ไอ้ทิศดีๆอย่างน้อยๆเนี่ยได้เกมนี้คืนสัก เขาเรียกว่าอะไรผู้ชมถ้าได้เกมนี้คืนสัก 4-5,000 อุ้ย กราบเป็นจ่าครับดีงามจ้ะ กราบงามๆสัญญาต่อหน้าไฟเพี้ยน มาเด็ลูกเว้ย ปั๊บเคมาครับ ไม่น่ามีตัวจะตัว ขอตัวแพงๆ โอ้เดี๋ยวส่งมา อ่ะหวยตรวจการบ้านพร้อมกันผู้ชมว่ามันเจ๊งหรือกำไร หวยตรวจการบ้านเนี่ยพร้อมกันเนี่ย เอาดิ <laughs> ผมว่าทุกคนดูออกอ่ะ ไอ้ที่ดูกูทุกคนดูออกแน่เป็นไง เจ๊งเป็นเสงล้านเปอร์เซ็นต์ เหลืออะไร พี่โจ โอ้โหจัด โอ้พี่อาร์คุณรบกวนแล้ว ปีเกม4รอบรวมกันถึง 2,000 ป่ะเนี่ย อย่าว่าแต่ 2,000 เลยมันถึง 1,000 ป่ะนะ โอ้ย กูยังชอบ เฮ้ย เป็นไงผู้ชมท้อไหมกูเริ่มท้อแล้วนะ ถ้า PG แบบนี้กูเริ่มท้อแล้วนะเพี้ยน จังหวะจะตึงมันก็ตึงใช้ได้ผู้ชมจังหวะ คือ บางทีช่วงนี้ก็แต่ถามว่าความรู้สึกดีนะ มันเซอร์ไพรส์ดีอะจังหวะที่มันจ่ายมา มันจะไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะผู้ชมจังหวะจะจ่ายเฮียกูจะจ่ายกูอยากจ่ายอะกูอยากจ่ายกูจะจ่ายทำไมอะอย่างนั้นเลยนะ กูอยากจ่ายแบบเนี้ยทำไมนะแล้วจังหวะที่ไม่จ่าย ก็ไม่มีเลย ก็เงียบหายตายจากบางคนไม่รู้จักกันเลย โอ้ ให้ มันไม่มีสมดุลตรงกลางอะเหรอให้มันมีสมดุลหน่อยก็ได้มั้ง เล็กๆน้อยๆตุปูติปิ โอ้ลูกแปะ ว่าเบ็ด50ไม่ใช่บ้างมันต้องมีเบ็ดที่ใช่บ้างแหละเพี้ยน แสงสุดปะ เบ็ด90นี่เป็นไงชอบก็จัดประหยัดทำไม ภาษาอีสานเขาจะว่ามันบ่คักใจนะ <laughs> มันต้องได้สักหน่อยแหละเอาดิ คือไม่เสียมึงนอนไม่หลับว่างั้นเถอะ แต่เมื่อวานก็กำไรนะผู้ชมนิดๆหน่อยๆครับ พอได้โปได้เป๊ะไป ไม่มี72หมุนนะปั๊บ ปั๊บ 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 เอ33ไม่ลง คือเกมนี้มันไม่มีแรงจริงลุ้นแค่ free game เข้าผู้ชม เพราะอะไรเพราะว่าใน free game อ่ะใน free game ตัวคูณมันสูงกว่าข้างนอกข้างนอกมันตัวคูณเต็มที่แค่5คูณ5นะแต่ข้างในมันสูงสุดมันคูณ10คูณ15นะคูณ15ก็ทำไงได้วะแต่ก็ต้องขอไปด้วยนะบางคนอาจจะบอกเกมไม่สนุกเลยนะครับ มันก็ นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ โอ้ยทิศ ดีๆ หรือว่ามันชอบหมุนมือวะจัง อันนี้กูหมุนมือเลยก็ได้เอาเดี๋ยวมา บางเกมอาจจะไม่ชอบให้เรากด auto นะผู้ชม นะบางเกมอาจจะชอบให้เราหมุนมืออย่างเป็นธรรมชาติอะไรประมาณนี้บางทีมันคิดว่าเราเป็นบอทหรือเปล่าไม่รู้นะ มันจบ80หมุนแล้วก็ไป80หมุนต่ออะไรเงี้ยว่ะน่าคิดเหมือนกันนะ ไปไปเฮ้ย มีแน่นะผู้ชมเนี่ย แล้วก็มันมีตัวจ่ายต่อครับ ขอ free game อีกสักรอบหนึ่งไป จ่ายไม่จ่ายคงนี่พอแล้วแหละเพี้ยน แล้วถ้ามึงไปเข้าจังหวะปาเตนะกูจะโบกเขาให้เดี๋ยวเถอะ กลับ มารอบนี้ free game ยากจริงวะ ไม่ได้หมายถึงเข้ายากนะหมายถึงจ่ายยากครับเหมือนจะไปปรับอัปเดตอะไรมาสักอย่างวะ เหมือน GM นั่งข้างๆกันตอนเนี้ย สภาพ บอกให้เข้า3-4รอบมันเข้าจริงเว้ย แต่มันไม่จ่ายแค่นั้นเอง ถ้ามันจ่ายก็โอเคมันก็ดีแหละถ้ามันจ่าย มันไม่จ่ายทำไงวะ600ท้ายครับ โอ้โหได้หนีแหละสมใจอยากเพี้ยน เว้ย จบเจ้าไม่เล่าเลยครับจ่ายไม่จ่ายคุณหนีแล้วไป เห็นไหม ไม่แน่นะ บางเกมมันต้องลองหมุนมือบ้างเว้ยผู้ชม อย่าไปออโต้แบบยาวๆอย่างเดียวนะมันต้องลองหมุนมือด้วยการ ไม่มีตัวจ่ายครับ6หมุน ปั๊บปั๊บไม่มีตัวจ่าย5หมุนปั๊บปั๊บนั่นแหละแม่มาสวยงามพระราม8ต่อด้วยนาฬิกาจบจ้าอุ้ย What 91 9 9 2 18 93 27เกิน300เท่า เอาดิ เอาดิไอ้เหี้ยนี่กดผิด เอาดิ เกิน300เท่า มากูกดเครื่องคิดเลขรอเนี่ยเอาดิจับ น่าจะมีบึ้มเดียวนะ นั่นแหละแบบมาหาสวยยาพารา8 675 บาทและก็ไม่มีตัวจ่ายต่อ จานขอดีๆเน้นๆนั่นแหละเอกับเคเขาบอกความใจ และแกวูหัวแล้วต่อเคแล้วและก็เคมาสวยจัดประหลัดชิกต่อด้วยเอด้วย ก็มาที่ฟ้า มันจ่ายหนักจริงถ้ารอนะ เยอะเมื่อกี้เกือบหลับแต่กลับมาได้ ถ้ารอได้นะผู้ชม โอ้ยโอเค อย่างน้อยก็ยังมีแต้มบุญอยู่ว่ากว่าจะ มา free game ที่ฮะ free game สุดท้ายวินาทีสุดท้าย กูเลยยังชอบ41,283 41,283หารด้วย90ผู้ชมเอ้ย458เท่ากูอยากให้เห็นเพี้ยน นานๆเจออย่างนี้สักที แค่นั้นแหละ นี่เถอะ สิ่งเดียวที่เอาผมลงได้ก็มีแค่ลิฟต์เท่านั้นเองผู้ชม แหมอย่างนี้ละโมได้กูเลยอยากชอบไปผู้ชมโอ้โหคงได้พอแค่นี้แหละมึงจะอยู่แต่มะเขืออะไรล่ะ ก็กำไรแล้วก็ดีที่ฮับรอแล้วนะเพื่อน ไปดีกว่าผู้ชมครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้คงได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับ <laughs> สตีตัว